มาติดตามเรื่องราวของธุรกิจร้านอาหารไทยในต่างแดนกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าด้วยรสอาหารที่จัดจ้านนะคะ ซึ่งถูกปากของคนหลายเชื้อชาติด้วยกันรวมไปถึงการตกแต่งที่สวยงามทำให้ร้านอาหารไทยในต่างประเทศตอนนี้ถือว่าติดอันดับ1ใน 4 ของร้านอาหารที่ยอดนิยมทั่วโลกนะคะ ถ้าไม่นับตลาดสหรัฐอเมริกาและแคนาดาที่มีร้านอาหารไทยมากที่สุด ปัจจุบันค่ะยังพบว่าตลาดในประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็ถือว่ามีสัดส่วนถึง15%ของร้านอาหารไทยทั่วโลกเลยทีเดียว ติดตามเรื่องนี้กับคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
ร้านเราก็สร้างคอนเซปต์ใหม่ด้วยการให้พยายามเอาเมนูที่เป็นไทยๆเข้ามาที่ real ไทยอะนะคะ แล้วก็ฝึกแขกให้กินอาหารที่มันเป็นรสชาติไทยจริงๆ ไม่ใช่ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นไทย Chinese จะออกหวานๆออกอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรามาปรับใหม่ ตอนเนี้ย พอตอนนี้แขกก็เริ่มรู้จักรสชาติ แล้วพอมาหลังๆพฤติกรรมของแขกเนี่ยคือเขาไปเมืองไทยเยอะขึ้น เราไม่ต้องปรับอะไรแล้ว คือตอนนี้เขาก็จะ request เองว่าฉันต้องการแบบไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มนทิพาสินธุปันเจ้าของร้านอาหารไทยดีไลท์ในประเทศนิวซีแลนด์ อธิบายถึงการบุกเบิกทำร้านอาหารไทยในนิวซีแลนด์ โดยยอมรับว่า 2 ปีแรกลองผิดลองถูก แต่สุดท้ายสามารถปรุงรสชาติอาหารได้ถูกปากของคนที่นี่ ซึ่งทางร้านชูจุดขายเรื่องรสชาติแบบไทยแท้ และจนถึงขณะนี้เปิดร้านอาหารไทยมาแล้วร่วม 9 ปี สำหรับเมนูยอดนิยมของคนที่นี่ได้แก่แกงพะแนง แกงเขียวหวาน ข้าวหมูทอดกระเทียม บวกกับการบริการที่เอาใจใส่แบบไทยๆ ทำให้ร้านอาหารไทยเป็นที่รู้จักในหมู่นักชิม และผลที่ตามมาจากการเติบโตของธุรกิจอาหารไทย ทำให้หลายคนตัดสินใจเลือกมาทำงานในต่างแดน เพราะรายได้เฉลี่ยต่อสัปดาห์สูงถึง 20,000 บาท
เป็นวิก ครับ ก็ประมาณ800สำหรับผมนะคนอื่นไม่แน่ ครับ
แบบค่าครองชีพที่นิวซีแลนด์
เออ ก็สำหรับผมมันก็โอเคนะ มันค่อนข้างสูงแต่ว่าสำหรับรายได้ของตัวเองมันก็คิดว่าโอเคอยู่ครับ
ด้วยจุดเด่นของอาหารที่มีรสชาติจัดจ้านถูกปากนักชิมทั่วโลก ทำให้ปัจจุบันอาหารไทยได้รับความนิยมติดอันดับ1ใน 4 ของโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ที่มีร้านอาหารไทยมากกว่า 10,000 ร้าน หรือคิดเป็นสัดส่วน50%ของร้านอาหารไทยทั่วโลก ซึ่งมีอยู่กว่า 20,000 ร้าน และที่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง คือตลาดในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ซึ่งขณะนี้มีสัดส่วน15%ภายหลังจากที่ภาครัฐได้เปิดเขตการค้าเสรีหรือ FTA กับ 2 ประเทศนี้ อีกทั้งยังส่งผลดีต่อสินค้าเกษตรบางชนิด สามารถเข้าไปวางในตลาดได้ ทำให้ปัจจุบันภาพรวมของธุรกิจอาหารไทยสร้างรายได้เข้าประเทศ 200,000 ล้านบาทต่อปี
ความเติบโตของธุรกิจอาหารเนี่ย เป็นที่บอกได้ว่า มีอัตราการเพิ่มขึ้น ได้ดีตลอด แล้วก็ที่สำคัญ ในเรื่องของ มูลค่าเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการที่ช่วยผลผลิตของทางเกษตรของบ้านเรา เพราะว่าวัตถุดิบที่ทำในร้านอาหารไทยเนี่ย หลักๆแล้วต้องมาจากประเทศไทย
นอกจากนี้การที่ภาครัฐผลักดันการท่องเที่ยววิถีไทยทำให้ต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในไทยได้เรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมการกินอยู่แบบไทยทำให้อาหารไทยเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากขึ้น ด้วยรสชาติอาหารที่จัดจ้านและครบเครื่องนะคะทำให้อาหารไทยค่ะเป็นที่นิยมแล้วก็ถูกปากในบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติค่ะ ผู้บริหารร้านอาหารเสวยกล่าวว่าการที่อาหารไทยได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติเนื่องจากมีรสชาติที่จัดจ้านครบเครื่องบวกกับความสดสะอาดของวัตถุดิบการปรุงที่ได้มาตรฐานถือว่าเป็นจุดขายที่สำคัญจึงได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าชาวต่างชาติทั้งเอเชียและยุโรป
ณจุดนี้เราคงไม่ได้ปรับรสชาติกันแล้วว่าคนต่างชาติถ้ามาทานอาหารไทยที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยผมว่าเขาก็อยากได้ ความเป็น authentic
รสชาติแบบไทยๆดั้งเดิม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆร้านอาหารไทยในต่างชาติเองเดี๋ยวนี้เองเขาก็เสิร์ฟอาหารไทยแบบแท้ๆแล้วเหมือนกันครับ
และผลจากการตอบรับที่ดีทั้งลูกค้าชาวไทยและต่างชาติทำให้ร้านอาหารเสวยเตรียมขยายสาขาเพิ่มอีก2สาขาภายในปีนี้และในอนาคตหลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีแผนที่จะเข้าไปเจาะตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียนอีกด้วยสถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพสุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน